ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เล่าให้ฟังนะฮะ ถึงวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สองกุมภาพันธ์ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะ ก็เล่าให้ฟังถึงการวางพวงมาลา นะฮะอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์และอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์นั้นถือกำเนิดเกิดมาอย่างไร ในอดีตตั้งแต่สมัยผมเป็นนิสิตเกษตรเนี่ยนะครับ เวลาเราจะเดินทางผ่านอนุสาวรีย์เราจะต้องทำความเคารพทุกครั้ง และเวลาผมจะพาวงดนตรีลูกทุ่งรวมดาวกระจุยเดินทางไปแสดงดนตรีในต่างจังหวัด ก็จะต้องไปกราบ คารวะ ในสมัยนั้นมีแต่อนุสาวรีย์คุณหลวงสุวรรณเพื่อให้การเดินทางปลอดภัยและก็การทำงานเพื่อมหาวิทยาลัยนั้นประสบความสำเร็จ นะก็พูดง่ายๆว่า เราถือว่าอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์นั้นเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เรา เคารพ คารวะ ถึงบุรพาจารย์เกษตรศาสตร์ทุกท่านนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟังครับ แต่ว่ากิจกรรมในวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่ได้มีเท่านั้นแหละครับ นะฮะโดยทั่วไปเขาก็จะมีกิจกรรม คารวะ บูรพาจารย์ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็มักจะดำเนินการนะที่ผ่านมาในอดีตก็ที่ใช้ที่หอประชุม มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ <coughs> ที่หน้าถนนพหลโยธินแต่ว่า <coughs> ในปีนี้ปีไหนๆเขาจะจัดที่ทางเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วก็สุดแท้แต่นะครับผมเองก็ ไม่ได้ทราบถึงรายละเอียดในส่วนนี้ ก็จะมีพิธีรดน้ำขอพรอันนี้ผมว่าที่ผมต้องหยิบเอามาพูด มาคุยเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นความ งดงาม นะ เป็นความงดงามของความเป็นไทยๆของเราที่รำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับ และในปีนี้ ที่ บริเวณหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนนั้น ก็จะมีการเลือกตั้ง นายกสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก็จะมีวาระ ในการดำรงตำแหน่งนะสองปีเราก็เลือกกันครั้งหนึ่งนะครับปีนี้เพื่อนผมคุณสุวิทย์ นะฮะซึ่งเป็นอดีตสวของจังหวัดสมุทรสาคร เขาก็อาสาสมัคร นะครับ ลงเลือกตั้ง ในวันที่ ลงเลือกตั้งแล้วก็รู้สึกจะได้เบอร์หนึ่งแล้วก็มีรุ่นน้อง ห่างไปอีกหกรุ่น นะก็เป็นเฟรชชี่ของเฟรชชี่ซึ่งก็เป็นอดีตนายอดีตเป็นนายกที่ดำเนิน ที่เป็นอยู่เนี่ยก็ลงสมัครต่อนะข่าวเกษตรศาสตร์วันนี้เขาก็จะไปเลือก นายกสมก.กันซึ่งการทำงานของสมาคมนิสิตเก่าก็จะเชื่อมโยงกับ มหาวิทยาลัยแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันรวมไปจนกระทั่งถึงการดูแลศิษย์เก่าอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้มีการประกาศเกียรติคุณ นะฮะวันนี้ก็จะมีพิธี มอบรางวัลให้กับนิสิตเก่าดีเด่น ซึ่ง แหมนี่พูดไปก็ต้องขออภัยไม่ได้เอามาคุยตัวเองนะครับ คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะผมก็มีโอกาสเข้ารับรางวัลนิสิตเก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็กับเขาด้วยเหมือนกัน นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ทิดบ้วนบางปลาม้า ต้องมุ่งหน้าทำงานกัน ต่อไปแล้วก็รับใช้พี่น้องเกษตรกรต่อไปนะฮะแต่ก็มีหลายสาขานะครับบางคนก็เป็นสายวิชาการสายวิจัยสาย บริการ ประชาชนอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับก็มีอยู่เยอะแยะมากมายอันนั้นก็เป็นการประกาศเกียรติคุณ นะฮะและในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็จะมีการ นัด ชุมนุมนัดหมายเจอเจอกันสำหรับนิสิตรุ่นเก่าๆที่มาเจอกันอย่างผมก็เป็นนิสิตเกษตรรุ่นสามสิบ ปีนี้แปดสิบนะก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับ พี่น้องแฟนๆรายการครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าจำนวนนิสิตมีเยอะ นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเขาก็นัดพบกันในมหาวิทยาลัยแต่ในปัจจุบัน ก็แต่ละรุ่นก็มีจำนวนนิสิตมาก เพราะฉะนั้นแต่ละรุ่นก็มีผู้แทนรุ่น นะนอกจากผู้แทนรุ่นก็มีผู้แทนคณะ ผู้แทนคณะเกษตรคณะประมงคณะวนศาสตร์วิศวะอะไรก็ว่าไปแล้วก็มารวมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จัดงานรวมกันอย่างรุ่นผมก็จัดรวมรุ่นไม่ได้จัดรวมคณะนะคือทุกคณะมารวมกันหมด แล้วก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าอย่างรุ่นผมเนี่ย เมื่อตอนเริ่มแรก จัดงานก็ใครไปงานเราก็ ลงทะเบียนจ่ายสตังค์ช่วยกันจัดงาน แต่ว่ามาในช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่ามีเพื่อนร่วมรุ่น ที่เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานการเงิน เขาก็เสียสละครับ ก็จะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มีฐานะอาชีพดีมีสถานะทางสังคมดีเนี่ย เขาก็บริจาคเงิน นะผมก็เห็นบางคนก็ ห้าพันบางคนก็หมื่นสองหมื่นเนี่ยนะครับก็รวมกันแล้วทุกคนที่ไปร่วมงานเนี่ยก็เรียกว่า ไปร่วมงานได้โดยไม่ต้องเสียสตุ้งสตังอะไรเพราะว่ามีเพื่อนที่มีคุณูปการได้ออกเงินให้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการรำลึกนึกถึง มิตรภาพ ในอดีตที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันบางคนเรียนหนังสือมาด้วยกันแล้วก็ได้ไปทำงานที่ทำงานเดียวกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ ผมเองก็ ปีนี้ต้องยอม ตัดใจไม่ได้ไป ที่แล้วมา สองสาม ปีที่แล้วไม่ได้ไปอันนั้นเพราะเขาไม่ได้จัด อันเนื่องจากสภาวะ โควิด สิบเก้า นะฮะปีนี้ ที่จริงควรจะได้ไป แต่ว่า ตรวจสอบสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ย ก็ผมก็ทำงานได้อยู่ที่บ้านได้ก็ดูเป็นปกติจะมีอาการหายใจ วิววิวอยู่บ้างในบางครั้งบางโอกาส แต่ก็ ตัดสินใจบอกกับเพื่อนสนิทไปบางคนว่า ว่าปีนี้ ก็ฝาก ความระลึกนึกถึงเพื่อนคนอื่นๆนะฮะ ไปด้วย ว่าปีนี้ผมก็คงจะไม่ได้ไปพบปะ เพื่อนฝูง นะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยมั่นใจสุขภาพตัวเองที่จะไปสนุกสนานเฮฮา แล้วก็คนรุ่นผมนั้นก็ต้องบอกว่า เวลานี้เจอหน้ากันเนี่ย <laughs> จำหน้ากันจำหน้ากันไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้ที่ว่าจำหน้ากันไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่า แต่ละคนก็ เหี่ยวเหี่ยวย่นย่น นะฮะหรือว่าซูบซีดผอมไปบางคนก็อ้วนตุ๊บก็แล้วแต่ นะเรื่องนี้ก็ มีวันหนึ่ง <coughs> เพื่อนผมท่านหนึ่ง <coughs> เขาก็เกิด <coughs> ไป ชมผมทาง TikTok ที่ผมพูดเรื่องทำไมมะม่วง ไม่ติดผลทำไมผลมันร่วง เขาก็เอา คลิปเสียงใน TikTok เอาไปลงในกลุ่มไลน์เพื่อน นะฮะ เสร็จแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้ามาทัก บอกว่าเฮ้ย ไอ้คนบรรยายนี่มันมันซูบมันผอมไปหรือเปล่า นะฮะ <laughs> ไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็ชื่อสุชาติเขาก็บอกว่า มันเพิ่งสางไข้โว้ยเขาว่ากันนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ ก็เพื่อนหลายคนก็รู้ว่าผมก็เจ็บป่วยเป็น มะเร็งเพิ่งจะ หายดีนี่ก็วันที่สามหรือวันที่แปดกุมภานี่แหละ ก็มีคิวจะต้องไปพบแพทย์ เพื่อตรวจสอบ นะฮะติดตาม นะฮะว่าอาการ มะเร็งที่มัน เรียกว่าหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปโดยสิ้นเชิงหรือว่ามันยังไงก็ต้องมีการเรียกว่า พบแพทย์ทุกหกเดือน นะครับทั้งหมอทางด้านรังสีแล้วก็หมอทางคีโม นะฮะก็อาการผมก็คือถึงไปก็ คุยกับเพื่อนฝูงลำบาก เนื่องจากว่าถ้าพูดนานๆผมก็จะมีอาการ ยังปากแห้งอยู่ หมอก็ให้ยา ช่วยรักษาเรื่องต่อมน้ำลายแต่ก็ ทานไปแล้วมันมีอาการแพ้อยู่นะครับอ่ะวันนี้ก็คุยเรื่องส่วนตัวเยอะหน่อยอันนั้นก็เป็นบรรยากาศของวันที่สอง กุมภาพันธ์นะแล้วตอนค่ำๆเขาก็จะมีการจัดเลี้ยงรวมที่บริเวณหลังหอประชุมซึ่งปีนี้ก็จะมีวงดนตรี เค ยู Band วงดนตรีรวมดาวกระจุยซึ่งที่จริงผมก็น่าจะได้มีโอกาสไปพบน้องๆดาวกระจุยสักครั้งแต่ก็คงไม่ได้ไปเพราะว่ายิ่งงานกลางคืนนะฮะก็ ไม่อยากที่จะขับรถกลางคืนแต่ที่จริงก็มีบ้านอยู่กรุงเทพแต่มันก็อยู่ติดบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะไปค้างนะบ้านที่กรุงเทพนะครับแล้วก็คงไม่ได้ไปตั้งแต่กลางวันแล้วก็คงไม่ได้ไปร่วมงานในปีนี้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะขณะที่กำลังคุยกับท่านอยู่เนี่ยนะครับ อ่า ก็มีงานเขาเรียก Homecoming Day Homecoming Day ก็คืองานวันคืนสู่เหย้าชาวเกษตรและเดี๋ยวตอนต่อๆไปนั้นผมจะเล่าให้ฟังเรื่องกำเนิดงานเกษตรแฟร์เกษตรแห่งชาติอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งปีนี้เขาก็จะจัดงานระหว่างวันที่สาม ถึงวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่แปลกกว่าทุกปีเพราะปกติทุกปีเขาจะจัด คล่อม ให้วันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ระหว่างกลางงานก็คงด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร